สิบสามลงไปข้างล่าง เหตุใด เพราะเหตุใดพรานบุญจึงสามารถจับนางกินรีได้ เราก็ยังไม่หลุดไปจาก วรรณคดีไทยนะคะ พรานบุญกับกินรีนี่เรื่องอะไร เรื่อง พระสุทนมโนราใช่ไหม เป็นเรื่องราวความรักระหว่างพระสุทนแล้วก็นางมโนรา ซึ่งนางมโนราก็เป็นกินรี เป็นคล้ายๆเป็น สิ่งมีชีวิตในตำนาน เป็นผู้หญิงสวยที่มีปีกมีหางเหมือนนก สามารถบินได้นะคะ อยู่ในป่า อยู่ นางกินรีเนี่ย ไม่ใช่สิ นางมโนราเนี่ย เป็นน้องคนสุดท้อง เป็นน้องคนสุดท้อง มีพี่อยู่หกคน ก็คือเป็นนางมโนราเป็นลูกคนที่เจ็ด นะคะ พี่น้องสาวทั้งเจ็ดคนเนี่ย ก็ชอบที่จะมาเล่นน้ำกันค่ะ มาเล่นน้ำที่สระน้ำอโนดาตในป่าหิมพานต์ ทีนี้ พรานบุญ อยากที่จะจับนางกินรีให้ได้ แต่ด้วยพรานบุญเป็นมนุษย์ธรรมดา ก็จับไม่ได้หรอกนะคะ พรานบุญก็เลย ได้บ่วงบาศไปได้บ่วงบาศของพญานาคราชมา บ่วงบาศก็คือคล้ายๆเป็นเป็นเชือก แล้วมันก็มัดเป็นบ่วง แล้วก็เอาไว้รัด เอาไป รัดนะรัดตัว มันตรงไปเนาะ มันไม่สมควรจะเป็นเชือก เออ ก็เป็นเชือกอย่างเงี้ย อ่ะ แบบ อาจจะมีคนอยู่ในนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาไว้รัดตัว ก็หนีไม่ได้ นางมโนราก็ไม่สามารถที่จะหนีไปได้ สุดท้ายพรานบุญก็จับนางมโนราได้ค่ะ แล้วก็เอาไปถวายให้กับ พระสุทน พระสุทนกับนางมโนราก็อ่ะรักกัน แต่งงานกัน พระสุทนเนี่ยเป็นโอรส ของกษัตริย์เมืองหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ แต่เผอิญว่าอ่ะพี่เล่าเรื่องเลยแล้วกันเนาะ เล่ามาขนาดนี้ละ แต่เผอิญว่ากษัตริย์เมืองนี้เนี่ย ก็ก็เป็นคนดีนะมีกษัตริย์ใช่ไหม มีพระราชา มีพระราชา แล้วก็มี พระราชินี แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บออกมาได้เป็นพระสุทน หล่อเหลา เป็นเจ้าชายหล่อเหลา หล่อเหลามาก องค์หนึ่งมงกุฎเล็กๆอ่ะ พระสุทนนะคะ แต่งงานกับใคร มโนราค่ะ เป็นหญิงสาว เป็นนางกินรีนี่แหละ สวยงาม วาดรูปได้เด็กมากเลยอะ ดูออกใช่ไหมว่าเป็นผู้หญิง กินรีมีปีก มีปีก พระสุทนเป็นคนธรรมดา ก็รักกันนะ จริงๆสองคนนี้ก็รักกันนะคะ แต่ในเรื่องมันมีตัวร้ายค่ะ ตัวร้ายคือปุโรหิตหรือโหรเอง โหร โหร โหรดูตรงนี้แล้วกัน เป็นตัวร้าย คือโหรเนี่ย ก็มีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง มีลูกสาวนะ แล้วโหรเนี่ยก็อยากให้ลูกสาวของตัวเองเนี่ย แต่งงานกับพระสุทน แต่เผอิญว่าพระสุทนเนี่ยไปแต่งงานกับมโนราซะแล้ว โหรเนี่ยก็เลยวางแผนจะกำจัดนางมโนราทิ้ง ได้โอกาสค่ะ เมืองของพระสุทนเนี่ยมีข้าศึก ต้องออกไปรบ พระสุทนต้องออกไปรบ พิ้ว ออกไปรบเนาะ นอกเมือง ไปรบ ก็เหลือแต่พระราชา พระราชินี แล้วก็นางมโนราใช่ไหม แล้วก็เผอิญจังหวะให้พระราชาฝันค่ะ ฝันร้าย ไม่ ไม่ใช่ฝันร้ายหรอก ฝันแปลกๆ ก็เลยให้ปุโรหิตท่านเนี้ยทำนายฝันให้ว่ามันร้ายหรือมันดียังไง มันแปลกมากเลย เป็นความฝันที่แปลกมาก ปุโรหิตได้โอกาสก็เลยทำนายว่าเป็นฝันร้าย เป็นราง เป็นลางร้าย ฝันเนี่ยบอกว่าพระสุทนที่ไปรบเนี่ยจะตาย ต้องทำการบูชายัญ ถึงจะทำให้จากร้ายกลายเป็นดี พระสุทนจะได้กลับมาอย่าง อย่างแบบชนะ เออ ชนะสงครามอะไรเงี้ย พระราชาก็ถาม ต้องบูชายัญ บูชายัญอะไร ปุโรหิตก็บอกว่าต้องบูชายัญนางมโนรา ตึงนางมโนราช็อก ฮะ บูชายัญฉันเหรอ สุดท้าย อ่ะ ก็ได้ เพื่อรักษาชีวิตสามี เราจะยอมถูกบูชายัญ วันที่จะต้องบูชายัญทำพิธีเนี่ยก็ถูกจับขึ้นนะคะ แต่นางมโนราก็แบบ เฮ้ย เราไม่ได้อยากตายอ่ะ เราไม่อยากตาย ทำไงดี นางมโนราก็เลยทูลขอพระมารดาค่ะ พระมารดาก็คือแม่ของพระสุทนนี่แหละ แม่สามีนี่แหละ บอกว่าขอให้ลูกได้รำถวายเป็นครั้งสุดท้าย พอลูกรำถวายแล้วเนี่ย ก็ค่อยบูชายัญลูกทีหลังก็ได้ พระมารดาซึ่งทั้งสองคนเนี่ย พระกษัตริย์กับพระราชินีเนี่ย ก็รักมโนรานะ ก็เลย อ่ะ ได้ งั้นก็ให้มโนรารำก่อนละกัน อ่า เสร็จ โอเค มโนราก็ใส่ปีกใส่หางค่ะ ตอนแรกก็รำไปก่อน รำ สุดท้ายไปถึงท่าหนึ่งท่าคล้ายๆท่าบิน พอถึงท่านี้ปุ๊บ มโนราก็เลย ลูกขอทูลลา บินขึ้นฟ้าไปเลยค่ะ มโนราหนี หนีกลับเมืองตัวเองนะคะ บินไปหาพ่อหาแม่ตัวเอง สุดท้ายบูชายัญก็ไม่เกิดขึ้น แต่ยังไงพระสุทนกลับมาจากรบพอดี กลับมาปุ๊บ ลูกยังไม่ตาย ลูกไม่ได้ตาย ลูก ลูกชนะ อ้าว บูชายัญไม่ได้เกิดขึ้น แต่พระสุทนกลับมาชนะ กลับมาแบบชนะสงครามอ่ะ แสดงว่าปุโรหิตเนี่ย ทูลความเท็จใช่ไหมอ่าปุโรหิตก็อ่าจบไปจบเหลูกสาวไม่ได้แต่งงานแล้วก็ตัวเองก็ถูกลงโทษนะคะ พระสุทนกลับมา ก็ไม่ได้สิต้องไปตามหานางมโนราก็ไปตามเดินทางบุกป่าฝ่าดงฝ่าพยันอันตรายสิงสาราสัตว์สัตว์ร้ายที่มันเป็นสัตว์พิเศษต่างๆเพราะมโนราก็แบบอยู่ในเมืองที่คล้ายๆเมือง เมืองที่มันต้อง เมืองพิเศษอะเมืองวิเศษอะไรสักอย่างที่แบบต้องฝ่าป่าที่มันมีแต่อะไรไม่รู้แปลกๆอะไรเงี้ยนะ พระสุทนก็ตามไปตามไปจนถึงเมืองนั่นแหละนะคะ ก็ ถอดแหวนค่ะใส่ไปในคนโทน้ำแอบใส่ไปในคนโทน้ำของนางในนางในก็คือจะแบกน้ำไปให้มโนราอาบน้ำนี่แหละ เพื่อจะเป็นการบอกมโนราว่าพระสุทนมาตามแล้วนะ มโนราอาบน้ำอยู่ก็ นางในก็เทน้ำลงมาใช่ไหม แหวนมันก็หลุดลงมาด้วย ก็แบบอ้าว นี่แหวนพระสุทนนี่ มโนราก็รู้แล้วแหละว่าพระสุทนมา ทีนี้พระสุทนก็เข้าเฝ้าพ่อของมโนราค่ะพ่อตานั่นเองบอกว่ามารับตัวมโนรากลับ ครับ พ่อของมโนราเนี่ยตอนแรกก็โกรธนะไม่ยอม เราเราให้ลูกเราไปอยู่กับท่านแล้วท่านทำกับลูกเราอย่างนี้เราก็โกรธนะ แต่เอางี้ เห็นแก่ความรักที่ท่านอุตส่าห์บุกป่าฝ่าดงมาหาลูกเรา เราจะให้โอกาส เราจะให้ลูกสาวทั้งเจ็ดคนคือมีลูกสาวเจ็ดคนใช่ไหมมายืนเรียงกัน แล้วให้ท่านเนี่ยบอกให้ได้ว่านางคนไหนคือมโนรา ถ้าท่านบอกถูกเราก็จะให้มโนรากลับไปกับท่าน ตายละวาพระสุทน คือลูกสาวทั้งเจ็ดคนเนี่ย หน้าตาเหมือนกันเลยค่ะ หน้าตาเหมือนกันเด๊ะ แล้วก็ เหมือนกันทุกอย่างนะฮะ พระสุทนก็ ใครอ่ะคนไหน คล้ายๆแฝดเจ็ด ตายตายตายทีนี้ พระอินทร์ค่ะก็ลงมาช่วย กระซิบข้างหูพระสุทนบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวเราจะปลอมตัวเป็นแมลงวันนะ ไปตอมที่นางคนหนึ่งซึ่งเป็นนางมโนรา ถ้าท่านเห็นแมลงวันไปตอมที่นางคนไหนก็ก็คนนั้นแหละนางมโนรา พระสุทนก็โอเคพระอินทร์ก็แปลงตัวเป็น แมลงวันค่ะไปตอมตัวอยู่นางไปตอมอยู่นางคนหนึ่งพระสุทนก็อ่ะเราจำได้แล้ว คนนี้ ก็ใช่จริงๆก็เป็นนางมโนราค่ะก็สุดท้ายก็ happy ending พาตัวนางมโนรากลับเมืองไป ก็จบด้วย happy ending แบบนี้ ประการฉะนี้แลนะคะจบ มา <laughs> ทำข้อสอบของเรากี่ข้อวะ กี่ข้อที่เกี่ยวกับนางมโนรา สอง คุ้มค่ามากกับการเล่าเรื่องยาวนาน สิบสี่นางมโนราฝากสิ่งใดกับเทพยดาเพื่อให้พระมารดาของตน อันนี้ไม่ได้เล่าด้วย เอ้ยไม่ใช่สิ สิบสามก่อนโอเคขออภัยสิบสามก่อน เหตุใดพรานบุญจึงสามารถจับนางกินรีได้หนึ่งพระฤาษีกัสสปะช่วยสองมโนราถอดปีกถอดหางสามพรานบุญใช้บ่วงบาศของพญานาคราชสี่นางกินรีผู้พี่และบริวารไม่ชอบไม่ยอมช่วยนางมโนรา อันนี้เล่าไปแล้วตอบช้อย สามใช้บ่วงบาศของพญานาคราชนะคะ ข้อสิบสี่ นางมโนราฝากสิ่งใดกับเทพยดาเพื่อให้พระมารดาของตน คือตอนที่ถูกจับเนี่ย ก็ ก็แบบ คิดในใจว่าโอ้คงไม่มีโอกาสได้กลับไปหาพ่อหาแม่แล้วล่ะ งั้นก็ขอฝากของแทนแทนใจของแทนตัวไปให้พ่อกับแม่ละกัน ฝากเทวดาไปให้ อ่ะฝากอะไรหนึ่งแหวนสองปีกหางสามเครื่องทรงสี่สังวาลและสบาย ตอบ ตอบ สี่ค่ะสังวาลและสบายนะคะ คงไม่ฝากเครื่องทรงเพราะถ้าฝากเครื่องทรงก็คือเสื้อผ้าใช่ไหมก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็จะโป๊นะคะปีกหางก็ไม่ได้ นะคะเดี๋ยวตอนจบหนีไม่ได้ เนาะก็ฝากเนี่ยแหละสังวาลและสบายค่ะ สิบห้า ทำไมปุโรหิตจึงต้องการบูชายันนางมโนรา หนึ่ง ปุโรหิตเป็นตัวร้ายใช่ไหมหนึ่งแก้ไขฝันร้ายของพระพระเจ้าอาทิตยวงศ์สองสะเดาะเคราะห์เพื่อให้บ้านเมืองพ้นภัยสามต้องการให้พระสุทนอภิเษกกับลูกสาวของตนสี่ต้องการชมการร่ายรำของนางมโนรา เป็นอะไรดี เหตุผลจริงๆของปุโรหิตคนนี้คนนี้ คือ ต้องการให้พระสุทนแต่งงานกับลูกสาวของตัวเองก็ตอบช้อย สาม นะจะแต่งงานกับลูกสาวตัวเองได้ต้องกำจัดมโนราทิ้งนะคะก็เลย ต้องก็บอกพระเจ้าอาทิตยวงศ์ก็คือกษัตริย์นี่แหละบอกว่าต้องบูชายันนางมโนรา นะคะร้ายไหมร้ายมาก ร้ายกาจไม่น่าให้อภัยอย่างยิ่ง
HighSpeed Math Center เข้มข้นทุกเรื่องเจาะลึกทุกสูตรลับ